หน้าบานเลย
หน้าบานเลยนี่เท่าไหร่
20,000
โอเคโอเคเรื่องนะ
เรียกว่าอยู่หน้าแบงก์กันเลย
เฮงเฮง เฮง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 
หน้าแบงก์กันเลยโอ้โห
เฮงเฮง
หน้าแบงค์ครับผม ความสุขหน้าแบงค์ มาแล้วขนมรังผึ้ง
โอ้โห นี่
มันต้องรสไหนถึงจะอร่อยนะ
แต่ พอดียังตั้งโอ้ยว่าตั้งแต่
มันต้องรสหวานนะเปล่าวะ
ไม่ใช่ลูกหวานอร่อยกว่ามั่ง
รสเผือกหรืออะไร
นี่เผือกกับลูกหวานสามสองอย่าง
หวานอร่อยกว่าป่ะ
หวานอร่อยกว่ามั่ง ไม่รู้นะว่าไม่ได้กินหลายปีแล้วว่าไม่กล้ากิน
แล้วไอ้เจ้าไอ้ร้านเดิมตายไปแล้วเหรอ
ตายไป
โอ้พระเจ้า
โอ้โหคนเรียนแถว
ขอบคุณครับ
ซื้อเยอะๆเลย
มากมากเลย ที่ซื้อไปฝากป๊าป๊ามามาน้องนิวด้วย
อะไร แล้วป้าป้าอยู่ไหน ป้าป้าน้องบิวอยู่ไหน
อยู่สยามพารากอน
อ๋อ ตีสอง แล้วคุณแม่มาออกกำลังกายก็ ผมมีออกแต่ว่า มันจะมารับมา ว่าแล้วอีหมอตะกุยเต็มแล้วว่าตะซีเต็ม ตีสี่มา อีตาอูมาอย่างนี้เลย อาน่ารักโอ้สวยจังเลย ยอมเนี่ย
ชมตัวเองว่า
ไม่ใช่พูดอุญญามาพูดเดี๋ยวก็จะบอกให้ฟังนะบอกครับ15ไม่รู้นะรีชวนว่าซื้อ สีแดงกับสีน้ำเงินว่าเราเดี๋ยวว่าเรียกเอาเพชรซ่ามาซื้อให้ เอามาจากหลังมา นั่นน่ะสิสวย สวยมากเลย นี่มันซื้อสีขาวบางๆอ่ะมันหมด
เสื้อยี่ห้ออะไร
จระเข้อะไรไม่อะไร
จระเข้คือลาคอสนะครับผม
มาดูมีจระเข้ตัวหนึ่ง โอ้ก็ใส่ไปสวนหลุมโอ้โหไอ้ยาดิ
ไหนลองเรียกซิยี่ห้อลาคอส
ลาคอสเหรอ
ลาคอส
ลาคอส
ซื้อมาตัวเท่าไหร่นะ
3,000 กว่า
วันนี้เรามาสยามทำอะไรครับแม่
มาเปลี่ยนรองเท้าเลย
เปลี่ยนรองเท้าครับผม บอกว่า หนักเกินไปสำหรับ
เดินไม่ได้
คนแก่
<laughs> เดินไม่ได้
เดี๋ยวมาเปลี่ยนรุ่น แล้วถ้าเขาไม่ให้เปลี่ยนทำไง
ซื้อสองคู่
โอ้โหใครออกเงิน
ไม่ใช่สองคู่แล้วไม่ให้เปลี่ยนด้วยอีต้องให้เปลี่ยนสิไม่ให้เปลี่ยนเราก็ไม่ซื้อ
อ๋อแล้วถ้าเขาให้เปลี่ยน
ให้เปลี่ยนแล้วก็ซื้อสองคู่แล้วก็ให้แถมเงินดีอ่ะแถมเงินดี
แถมเงินเขาด้วย
ต้องแถมคู่หนึ่งอ่ะ แล้วก็จ่ายตังค์เองนะมาจ่ายตังค์เอง
โอ้วันนี้มาจ่ายเองด้วยโอ้วันนี้พกเงินมาเท่าไหร่
<laughs> พอกันแล้วกันนะ
วันนี้เงินเดือนออกเนี่ย
<laughs> ใช่
<laughs>
อาจะเก็บวันที่30มาเอามาให้ละ
โอ้โห
อีกโอ้โห
ได้เด็ถึงสยามแล้วไปช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้ง
ไม่ได้ครับ นี่ อันนี้เรียกรุ่นอะไรนะครับ
ตัวนี้รถทูครับ
รถทูรถทู
นี่โอ้โห
นิ่มเบาสบาย
นั่น นั่นน่ะ เดินไม่กล้าเดินเลยนะ
Air Force ไง Air Force
แต่มาไปไหว้พระไปไหว้โจ้เลยต้อง
Nor will I submit
นี่คู่เล็กสุด
musical genocide.
โอ้นี่บอกอ๋อนี่ได้นี่ใช้ได้วันนั้นมาบอกว่าไม่เอา
This is not for me. อยากให้วัยรุ่นไง
เอา
สวัสดีครับ
No.
Musical genocide.
นี่ได้ นี่ก็สวยนะ นี่ก็
Give me a blues song.
หนัก
Tell the world what's wrong.